Pro Insight นะครับ PIS เนี่ยจับมือกับ Sky ICT ทำกิจการค้าร่วมกันก็คือ
ค่ะ
SP Consortium นะครับคว้างานนี้มานะครับโครงการจัดซื้อระบบคลาวด์กลางด้านสาธารณสุขของประเทศไทย
ก็จะทำให้งานในมือเนี่ยเป็น backlog ซึ่งสามารถจะรับรู้รายได้แตะอยู่ที่ 3,000 ล้านบาท
ก่อนไปรับชมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรา
เราจะพามาดูข่าวดีๆสำหรับหุ้นที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก็ต้องเรียกว่าเป็นน้องใหม่เพราะว่าเพิ่งจะเข้า
ครับ
IPO ไปได้แป๊บหนึ่งแต่ว่ามี sentiment เชิงบวกมีข่าวดีๆออกมาค่ะ
นี่นะครับก็เป็นบริษัท Pro Insight นะครับ PIS เนี่ยจับมือกับ Sky ICT ทำกิจการค้าร่วมกันก็คือ
ค่ะ
SP Consortium นะครับคว้างานนี้มานะครับโครงการจัดซื้อระบบคลาวด์กลางด้านสาธารณสุขของประเทศไทยกับบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนหรือว่า NT ตรงนี้มูลค่า 992.3 ล้านบาทระยะเวลาดำเนินโครงการ 180 วันนับจากวันที่ลงนามในสัญญานะครับ
ก็เรียกว่าได้งานใหญ่ค่ะงานนี้คืออะไรอย่างไรนะคะสำหรับคลาวกลางนี้คุณเบญญาภาเฉลิมวัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Pro Insight จำกัดมหาชนหรือว่า PIS บอกว่าการที่ได้งานของ NT ในครั้งนี้เนี่ยนะคะถือเป็นการตอกย้ำความเชื่อมั่นของหน่วยงานรัฐวิสาหกิจแล้วก็หน่วยงานภาครัฐค่ะที่ได้ความไว้วางใจ PIS ในฐานะผู้นำการให้บริการ ICT Solution ครบวงจรเลยภายใต้ทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญเป็นมืออาชีพแล้วก็มีประสบการณ์มาอย่างยาวนานระบุต่อค่ะบอกว่าหลังจากที่ได้รับงาน NT ในครั้งนี้แล้วเนี่ยนะคะก็จะทำให้ งานในมือเนี่ย มีเพิ่มขึ้นมาแล้วเป็น backlog ซึ่งสามารถจะรับรู้รายได้แตะอยู่ที่ 3,000 ล้านบาทนะคะรวมทั้งอยู่ระหว่างการประมูลงานรอผลประมูลงานอื่นๆอีกนะอีกหลายโปรเจกต์ค่ะ คุณเบญญาภาบอกว่ามั่นใจว่ารายได้ในปี 2568 จะเติบโตเกิน 15% ตามเป้าหมายที่วางเอาไว้นะคะ ซึ่งระบบคลาวด์กลางสาธารณสุขนี้เนี่ยก็เป็นระบบสำคัญนะคะที่จะช่วยเชื่อมโยงข้อมูลการรักษาพยาบาลของพี่น้องประชาชนเชื่อมต่อให้มีความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย PIS เขาก็ไปคว้างานภาครัฐมาอีกหลายงานนะซึ่งเดี๋ยวก็จะเริ่มมีการดำเนินการกันในช่วงเดือนเมษาปีนี้อีกหลายงานด้วยกันค่ะ
นะครับ
ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ